อนุโมทนาบุญกับการ สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แล้วก็บุญจากการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกับผู้มีบุญทั่วโลกทุกๆท่านนะ สาธุ วันนี้เป็นวันแรก ที่ ท่านสาธุชนทั่วโลก นะมาร่วมกัน นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแล้วก็สวดมนต์ ก่อนอื่น ต้องขออภัย นะที่ ขณะนี้นะที่เราได้ยินเสียงอยู่ ก็จะมีเสียงสองส่วน ตอนนี้เสียงที่เราได้ยินไม่ได้ออกจากไมค์ตัวนี้นะฮะแต่ว่าเป็นเสียงที่ออกจากกล้อง เราจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มันเป็นเสียงปรับชัตเตอร์ให้มันมีความชัด เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพี่พลาดในเรื่องของกล้องที่ส่งสัญญาณและเสียงที่ส่งสัญญาณ นะเพราะว่าเสียงไม่ได้ออกไมค์นะฮะเนี่ยหลวงพี่ขูดไมค์ไม่ได้ยินเสียงเพราะว่า เสียงไปอยู่ที่กล้องนะฮะแล้วกล้องไมค์เนี่ย มันใกล้กับตัวปรับชัตเตอร์คือความชัด โฟกัสต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้หลวงพี่ต้องแก้ไขให้ดีขึ้น วันนี้วันแรกเนาะ ติดติดขัดขัดขออภัย แต่เชื่อว่าญาติโยมที่รับฟังอยู่ตอนนี้โดยภาพรวมน่าจะได้ยินเสียงหลวงพี่ชัดเจนเนาะ หลายๆท่านที่ เสียสละโอกาสและเวลามาร่วมกิจกรรมกัน เมื่อสักครู่นี้ก็มีสาธุชนมาร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิ ประมาณ 1,500 ท่าน นะก็ถือว่าเป็นบุญที่เราได้มาร่วมกันทำก่อนนอนนะ เชื่อว่าหลายๆคนจบจากไลฟ์นี้ไปแล้วหรือว่าแบ่งเวลามาร่วมไลฟ์นี้แล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาในการไปสวดมนต์ นะตามที่ต่างๆบ้างก็สวดเองบ้างบ้างก็สวดตามแฟนเพจต่างๆช่องทางธรรมะต่างๆบ้าง ซึ่งหลวงพี่ก็ขอเชิญชวนญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ใครที่ อยู่บ้านแล้วว่างๆ ไม่ได้ทำภารกิจอะไรในช่วงค่ำ เวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง ถึงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ ก็จะเชิญชวนญาติโยมนี่แหละมาเอาบุญกันเนาะ คอนเซปต์ง่ายๆ สร้างบุญทุกวัน จริงๆเนี่ยปีที่แล้วก็ทำมารอบหนึ่งแล้วนะ เราหลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะคุ้นเคยบรรยากาศ แต่ปีที่แล้วก็จะมีทาง ช่องทางซูมด้วย แล้วก็ทาง Facebook Page ด้วย หลวงพี่จะพยายามไม่ขยับเยอะนะ เพราะว่าพอขยับเยอะแล้วเนี่ย กล้องก็จะปรับโฟกัส คือไปอยู่ตรงไหนกล้องก็จะไปปรับตาม มันก็จะมีเสียงกึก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 ถ้าเราได้ยินนี่เนาะ มันก็อาจจะเกิดความรำคาญก็ได้ ซึ่ง หลวงพี่ก็พยายามจะขยับให้น้อยที่สุด พรุ่งนี้เสียงจะชัดขึ้นดีขึ้น ติดญาติโยมไว้ในส่วนนี้เนาะ แจ้งถึงรายละเอียดที่เราจะร่วมกิจกรรม ก็จะเริ่มทุ่มครึ่งนะฮะ แจ้งอีกรอบนึงเผื่อท่านใดยังไม่ทราบรายละเอียดว่าหลวงพี่มาไลฟ์ทำอะไร หลวงพี่มีกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วมีกิจกรรมยาวนานขนาดไหน ก็เริ่มต้น 1 ทุ่มครึ่งนะฮะ พูดคุยกับญาติโยม ทักทายญาติโยมเล็กน้อย และก็จะพาญาติโยมเข้าสู่ช่วงเวลาในการสวดมนต์บทธรรมจักร นะพอสวดมนต์บทธรรมจักรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราก็จะ สวดมนต์บท ขออนุญาตถอดหูฟังเนาะ <laughs> ก็จะได้ยินเสียงชัดเจน พอเราสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเรียบร้อยแล้วนี่นะ ก็จะนั่งสมาธิตามเสียงคุณครูไม่ใหญ่ ใช้เวลาไม่นานในการแผ่เมตตา รวมบุญนึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมา พอนั่งสมาธิจบ หลวงพ่อท่านสัพเพ เราก็รับพรเรียบร้อยเสร็จก็ตัดเข้าสู่ช่วงเวลาในการรับฟังปกิณกะธรรมะ คือช่วงเวลาตรงนี้นะ ซึ่งก็จะ พบกับหลวงพี่ทุกวันในการ เล่าธรรมะฟังธรรมะสดๆ ท่านใดเนี่ย โอ้หลวงพี่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลย ไม่ต้องเสียใจเนาะ พรรษานี้มา เรามาฟังกันแบบสดๆในไลฟ์ทุกวัน ใคร ไม่ได้ติดภารกิจอะไร ก็จะฟังยาวตั้งแต่จบนั่งสมาธินะฮะ เวลาอาจจะไม่ตรงในแต่ละวัน แต่คร่าวๆว่าจบนั่งสมาธิหลวงพี่ก็จะเล่าธรรมะให้ธรรมะญาติโยมจนถึงใกล้ๆ สองทุ่มครึ่ง นะเพื่อที่จะให้ญาติโยมที่สั่งสมบุญมานี่นะ ได้เตรียมความพร้อมที่จะได้กรวดน้ำ แล้วก็รับพรพระเป็นภาษาบาลี เพราะฉะนั้นญาติโยมหลวงพี่พยายามพาญาติโยมทุกคนทุกท่านสั่งสมบุญแบบครบวงจร คือ ทานเราก็ทำแบ่งปันธรรมะเป็นทานเนี่ยก็นับว่าเป็นทานอย่างหนึ่งเหมือนกันถือว่าเป็นโอเลิศแห่งทานคือการเอาธรรมะที่เราได้มีโอกาสมาร่วมสั่งสมบุญนี่นะกิจกรรมดีๆแบบนี้แชร์ออกไปผ่านการชวนผ่านการเชิญผ่านการแชร์ ในช่องทางต่างๆก็ถือว่าเราได้ทำทานเรียบร้อยแล้ว ศีลเราก็ได้ตั้งใจรักษา หลวงพี่อาจจะไม่ได้นำญาติโยมอาราธนาศีลสมาทานศีลหรอกนะญาติโยมก็ลองภาวนาตั้งใจกับตนดูว่า เราจะตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์จะศีล5ศีล8ก็ได้ลองภาวนากับตัวเองดูแล้วก็นั่งสมาธิทั้งทานศีลภาวนาเราทำครบวงจรหมดเลย ช่วงสุดท้ายก็ถือว่าประมวลรวมบุญของเราอุทิศให้ถึงแก่หมู่ญาติของเรานะเพราะฉะนั้นกิจกรรมโดยรวมก็จะประมาณนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะจะใช้เวลาอยู่ในขอบเขตคือ 1 ทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่งนะเพื่อหลังจากนี้หลายๆท่านก็อาจจะมีภารกิจต่อหรือมีกิจกรรมอย่างอื่นต่อก็ตามสะดวกตามอัธยาศัยของแต่ละคนแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นปฐมฤกษ์วันแรก หลวงพี่ตั้งใจภาวนากับตัวเองว่าพรรษานี้3 เดือน จะพาญาติโยมสาธุชนทุกท่านตอนนี้เราฟังอยู่ 1,300 ท่าน ลองภาวนากับตัวเองดูนะว่าเราจะอยู่ร่วมกิจกรรมสร้างบุญทุกวันตลอดพรรษาได้กี่วัน ใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่ร่วมกับหลวงพี่ทุกวัน พิมพ์ อยู่ร่วมทุกวันเจ้าค่ะอยู่ร่วมทุกวันครับนะพิมพ์มาบอกกันได้พิมพ์ว่าอยู่ร่วมตลอดพรรษาก็ได้นะใครจะอยู่ร่วมกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันออกพรรษา นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ หลวงพี่ก็มีความตั้งใจ ที่จะให้คุณโยมทุกท่านนะได้สั่งสมบุญให้กับตัวเองทุกวัน ในยุคนี้อะไรต่างๆก็ไม่สำคัญเท่ากับ การสร้างบุญให้กับตัวเองเพราะว่าเราก็ได้ยินข่าวคราวการพลัดพรากจากลา ทั้งคนที่เรารู้จักคนที่เราคุ้นเคยหรือแม้คนที่เราไม่รู้จักก็ดี นะข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นการสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นเครื่องบ่งชี้ให้เราเห็นว่าอย่าประมาทนะ เรามีเวลาอย่างจำกัด เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับชีวิตของเราในวันต่อๆไป วันนี้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์กับใจเราจริงๆและเป็นประโยชน์กับการเกิดมาเป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยลองหาเวลาจัดสรรเวลา ติดภารกิจจริงๆโอ้หลวงพี่โยมเวลามันชนกับงานหรือว่าโอ้มันมีเวลาที่ต้องไปทำอย่างอื่นชนกับกิจกรรมหลวงพี่ลองปลีกเวลาหรือว่าทำควบคู่กันไปได้ไหมเปิดฟังไปด้วยก็ได้ไม่ต้องดูภาพก็ได้ทำภารกิจขับรถทำงานทำกิจกรรมต่างๆเปิดฟังแต่เสียงก็ยังดีอย่างน้อยๆให้เราได้สวดมนต์ให้เราได้นั่งสมาธิแผ่เมตตา และได้มาฟังปกิณกะธรรมทุกวันทุกวัน ตรงนี้จะเป็นอาจินกรรม ที่จะส่งผลให้ชีวิตหลังจากนี้ ทุกๆวันที่เราได้สั่งสมบุญไปเนี่ยโอ้มันจะมีเรื่องดีๆผ่านเข้ามาเนาะ บางคนก็ว่าโอ้นี่ดวงแข็งอันนี้ดวงดีอันนี้โชคช่วย คำทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้สรุปจบอยู่ที่คำเดียวสั้นๆว่า บุญ บุญคือเบื้องหลังของสิ่งเหล่านั้นของคำเหล่านั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะได้ประกอบเหตุที่ถูกต้อง แหล่งแห่งสุขทางมาแห่งบุญก็ต้องเกิดจากการทำความดี เกิดจากการสวดมนต์มานั่งสมาธิมาฟังธรรม ทำไม่ได้ทุกวันเนาะหลวงพี่เชื่อว่าทำทุกวันเนี่ยบุญมันก็เพิ่มขึ้นทุกวัน เราหยอดกระปุกหยอดไป แต่นี่เรามาหยอดบุญออมบุญให้กับตัวเองตลอดพรรษานี้ และก็ตั้งใจเพิ่มความบริสุทธิ์บริบูรณ์ให้กับใจตัวเองให้กับกายตัวเองบ่อยๆเนาะ พาญาติโยมทุกท่านสั่งสมบุญทุกวันตลอดพรรษาวันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาขออนุญาตพูดเกี่ยวกับวันเข้าพรรษาสักเล็กน้อยเผื่อท่านใดอาจจะยังไม่รู้ข้อมูล นะเราชาวพุทธก็ต้องเข้าใจว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันนี้นี่เป็นวันเข้าพรรษานะก็จะมีกิจกรรมทั้งทางพระ และก็ทางญาติโยมนะเพราะว่าวันเข้าพรรษาก็เป็นพุทธบัญญัติเนาะ ที่พระองค์ทรงจัดตั้งขึ้นมานะเพื่อให้พระภิกษุเนี่ยไม่ถูกคำครหาติเตียนจากญาติโยมนะเพราะว่าก่อนจะมีวันเข้าพรรษานี่นะช่วงหน้าฝนในอดีตก็มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่ง นะขยันเผยแผ่พระศาสนาเที่ยวเหยียบย่ำ นะที่ทำไร่ทำนาของญาติโยมนะโดยอ้างว่าไปเผยแผ่ศาสนา ซึ่งญาติโยมเขาก็เดือดร้อนนะเนาะหน้าฝนนิ้วเป็นช่วงกำลังปลูกข้าวหว่านนาทำไร่ทำนาทำสวนนะพอพระท่านไปเหยียบย่ำก็ได้รับความเดือดร้อนก็มากราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ก็บัญญัติเลยว่าช่วงหน้าฝนนี่แหละ พระภิกษุไม่ต้องไปเที่ยวจาริกเผยแผ่ศาสนาที่ไหน ให้อยู่วัด อยู่ที่ใดที่หนึ่งนะเป็นหลักเป็นแหล่งสักที่หนึ่งที่อาวาสที่อารามของตน ไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาหรือไปเผยแผ่ศาสนาที่ไหน ให้ช่วงเวลาเข้าพรรษา3 เดือนหรือช่วงฤดูฝนเนี่ยนะพระภิกษุอยู่ที่วัด ทบทวนพระธรรมวินัยศึกษาคำสอนของพระองค์ศึกษาพระธรรมวินัยให้เกิดความแตกฉาน และก็ให้พระภิกษุบวชที่บวชมานานแล้วนี่นะ ได้พร่ำสอนพระภิกษุบวชใหม่ นะเขาเลยนิยมให้คนที่เขาตั้งใจจะบวชสั้นๆก็ได้3 เดือนเนี่ยบวชช่วงเข้าพรรษาเพราะว่าเป็นช่วงที่พระเก่าก็อยู่วัดนะพอพระใหม่ไปบวชเข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยก็จะมีพระเก่าที่เป็นพระอาจารย์เป็นครูเนี่ยนะคอยพร่ำสอนคอยแนะนำเกี่ยวกับการ ดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการประพฤติพรหมจรรย์ นะส่วนญาติโยมนะที่ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของคนที่มาบวช พอลูกไม่อยู่ ลูกมาอยู่วัด ลูกมาอยู่บ้าน ก็ต้องตามกันมาเข้าวัด นะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ดึงพาลูกพาหลานพาเหลนเข้าวัดทำบุญ เพราะว่าเอาลูกมาบวชแล้ว เอาหลานมาบวชแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงเข้าพรรษาเนี่ย พระท่านจะไม่นิยมไปไหนนะ ถึงไปก็จะกลับมาจำวัด มาพักที่วัดนะ ไม่ให้พ้นราตรีนะ ซึ่ง 3 เดือนนี้หลวงพี่เองนะ ก็ถือว่าไม่ได้ออกไปนอกวัด คือไม่ได้ไปเที่ยวแสวงแสดงธรรมที่ไหน แต่ถือโอกาสเอาช่องทางออนไลน์ตรงนี้แหละ อยู่วัดนะ แล้วก็ทำวัดนี่นะ โอ้ พาญาติโยม แม้อยู่บ้าน ไม่ต้องมานั่งฟังกันสดๆที่วัด ก็ทำบ้านของเราให้เป็นวัด ทำห้องพระของเราให้เป็นวัด ทำที่ที่เราอยู่เนี่ยให้เป็นวัด ให้ช่วงเข้าพรรษานี้เราได้สั่งสมบุญให้กับตัวเองทุกวันทุกวัน ภาวนากับตัวเองไว้นะ ไหนใครจะอยู่ร่วมกิจกรรมหลวงพี่ทุกวัน จนถึงวันออกพรรษาบ้าง 3 เดือน ยกมือเอ่ย หลวงพี่ไม่เห็นหรอกนะว่าใครยกบ้าง เพราะว่าเห็นแต่ตัวเลข 1,300 ท่าน ตอบในใจหรือพิมพ์มาบอกก็ได้ว่าอยู่ร่วมเจ้าค่ะ อยู่ร่วมครับ พิมพ์มาเป็นกำลังใจ แล้วก็ภาวนากับตัวเองดูเนาะ เพื่อช่วงค่ำๆ บางทีเราเอาเวลาหมดไปกับการดูหนังดูละคร ทำสิ่งที่ไม่เกิดสาระประโยชน์อะไร ปรับตัวเองใหม่ มาสวดมนต์ดูสิ มานั่งสมาธิดูสิว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไหม หลวงพี่เชื่อว่าถ้าเราทำทุกวันชีวิตเราจะดีขึ้น หนึ่งคือใจเราจะสงบขึ้น ใจเราจะนิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นประโยชน์โดยตรงกับใจนี่นะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว รับเรื่องราววุ่นๆมาทั้งวันแล้ว มาเคลียร์ใจ ผ่านกิจกรรมไลฟ์สดนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะ ย้อนกลับมาที่วันเข้าพรรษาขออภัยเล่าไม่จบ พระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัตินะว่า พระภิกษุไม่ต้องออกไปไหน ให้อยู่ที่อาวาสอารามของตน ทบทวนศีล ศึกษาพระวินัยไป นะ แล้วก็เป็นการบ่มความรู้ของตน ใครที่มีหน้าที่ในการไปเทศสอนเผยแผ่พระศาสนา ก็เอาว่า 3 เดือนนี้นะ ทบทวนตำราศึกษาคำสอน ทบทวนพระวินัยให้ถ่องแท้ให้แม่นยำเลย นะ แล้วก็เตรียมวางแผนการสอนให้ครบถ้วน เพราะอะไรอ่ะ พอออกพรรษาปุ๊บ ค่อยออกไปทำหน้าที่หลังจากนั้น นะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุท่านก็จะอยู่ประจำอาวาสในอารามของตน แล้วญาติโยมทำอะไรอ่ะ ญาติโยมก็ถือโอกาสช่วงเข้าพรรษานี่เนาะ จูงลูกจูงหลานพาครอบครัวหมู่ญาติเข้าวัดทำบุญ ถวายภัตตาหารถวายสังฆทาน หรือว่าตั้งใจภาวนากับตัวเองว่าจะแก้ไขนิสัยที่มันไม่ดีให้มันหมดสิ้นไปสักอย่างหนึ่งก็ยังดี หรือตั้งใจเพิ่มพูนนิสัยที่ดีอยู่แล้วเนี่ยประคองให้ดีขึ้น พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป นะนี่ก็เป็นกิจกรรมทั้งทางฆราวาสและก็ทางคฤหัสถ์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์นะก็ ฝากญาติโยมในส่วนนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับวันเข้าพรรษา เผื่อเราจะได้ถือโอกาสภาวนาตั้งใจกับตนเนาะ ช่วงนี้บางพื้นที่ก็มีมาตรการผ่อนปรนให้เข้าไปทำบุญที่วัดได้แล้ว ไปถวายภัตตาหารถวายสังฆทานได้แล้ว แต่ปัจจุบันนี้ข่าวโควิดก็มาอีกแล้วนะ โรคใหม่ โอมิครอน สายพันธุ์ใหม่ เราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ แม้สถานการณ์บ้านเมืองจะบอกว่าปลอดภัยแล้วนะ จะมีให้มาตรการให้ถอดแมสได้แล้วอะไรยังไงก็ ระมัดระวังป้องกันให้ดี เพราะสายพันธุ์ใหม่เขาบอกว่าติดไวนะ แล้วก็แพร่ระบาดได้ไวกว่าเดิม เราเองอย่าคิดว่าเป็นโควิดแล้วแป๊บเดียวก็รักษาหาย เป็นแล้วมันก็ไม่ได้มีผลดีอะไรเนาะ เป็นแล้วก็อย่าเป็นอีก หลวงพี่ถามว่าเป็นมาหรือยัง ก็เป็นมาแล้ว บางคนก็เป็นมาแล้ว ก็เสียเวลารักษาตัวไป10กว่าวันนะ ออกมาแล้วก็ดีขึ้น แต่ก็รู้สึกว่าร่างกายมันไม่สมบูรณ์เหมือนเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดี ก็เลือกไม่เป็นดีกว่านะ รักษาป้องกันระมัดระวังตัวเองดีกว่าเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน บอกกับตัวเองนะว่าพรรษานี้ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่รู้จะทำอะไรในช่วงค่ำ มา หลวงพี่ขอเชิญชวนนะ มาร่วมกิจกรรมกัน มาเอาบุญกัน มาสวดมนต์ กิจกรรมก็มีประมาณนี้แหละนะ ส่วน รายละเอียดหัวข้อธรรมะต่างๆ หลวงพี่ตั้งใจว่าจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ในการ ทบทวนความรู้แล้วก็ศึกษาธรรมะให้ยิ่งขึ้นไปเพื่อนำมาแบ่งปันถ่ายทอดเป็นข้อคิดให้กับพวกเราทุกคนทุกท่านได้รับประโยชน์ทุกวันอย่างแน่นอน นะการฟังธรรมหนึ่งคือเราได้ทบทวนความรู้เก่า แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ใหม่ จิตใจเราจะได้ผ่องใส และเราจะได้มีความเห็นที่ถูกต้องสุดท้าย เราก็จะได้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ แม้กระทั่งพระนิพพานหรือที่สุดแห่งธรรม สัตว์เดรัจฉานฟังธรรมไม่รู้ความ นะโอ้พระท่านพร่ำบ่นอะไร พระท่านสวดอะไร ฟังไม่รู้ความ ละจากอัตภาพกายสัตว์เดรัจฉานแล้ว จิตที่มันเลื่อมใสผ่องใสในวาระสุดท้ายทำให้สัตว์เดรัจฉาน ปรับเปลี่ยนอัตภาพไปเกิดเป็นเทวดาทันที น่าแปลกนะญาติโยม สัตว์ไม่รู้ความไม่รู้ความหมาย ฟังไปเพลินๆจิตผ่องใสจิตสบาย พระเจ้าตรัสไว้ชัด สุคติ ถ้าจิตผ่องใสในวาระสุดท้ายสุคติเป็นที่ไป เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องฝึกความผ่องใสให้เกิดขึ้นบ่อยๆ ผ่านการสวดมนต์ ผ่านการนั่งสมาธิฟังธรรมนะก็ฝากทุกคนทุกท่านไว้ประมาณนี้ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับหัวข้อธรรมเยอะนะ อยากให้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้วางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่าง หาเรื่องราวที่มันสบายสบายมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟัง จนถึงเวลาประมาณนี่แหละนะ สองทุ่มยี่สิบห้า ลำดับต่อไปญาติโยม เดี๋ยวเราเตรียมน้ำเตรียมใจ เพื่อที่จะได้กรวดน้ำอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล และจะได้รับพรพระเป็นภาษาบาลีนะ ตอนนี้ 1,300 ท่านที่รับชมอยู่ เดี๋ยวเราเตรียมความพร้อมนะที่จะได้กรวดน้ำอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ท่านใดมีน้ำก็เตรียมน้ำให้เป็นสื่อในการอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้สายน้ำนั้นเปรียบเสมือนสายบุญ ที่รังรินถึงหมู่ญาติของเราที่เขาต้องการบุญจากเรา แล้วก็ให้เรานึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมา นึกถึงใบหน้าหมู่ญาติ นึกถึงชื่อก็ได้ ให้มีความแช่มชื่นเบิกบานในบุญ แล้วก็อธิษฐานจิตในใจให้บุญทุกๆบุญที่เราได้ตั้งใจทำมา ส่งถึงท่านเหล่านั้น บรรพบุรุษบุพการีชนที่ล่วงลับไปแล้ว หากท่านมีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านนั้นจงสุขสำราญในทิพยวิมานบนสวงสวรรค์ ระหว่างกรวดน้ำเมื่อพระท่านยะถาก็ให้เราอุทิศบุญแก่หมู่ญาติของเรา เมื่อพระท่านสัพพีก็ให้เราอธิษฐานจิตตั้งความปรารถนาวางผังวางแผนชีวิต ตามใจปรารถนาทุกคนทุกท่าน ตั้งใจกันให้ดีนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ท้ายที่สุดในการร่วมกิจกรรมสร้างบุญทุกวันในวันนี้ ขออำนวยพรโดยเอ่ยอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ บุญบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ บันดาลประทานพรให้สาธุชนทุกคนทุกท่าน พร้อมทั้งผู้ที่ได้ร่วมอนุโมทนา เข้ามาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ ให้สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ คิดหวังตั้งใจอะไรในสิ่งที่ดีสมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้เจริญก้าวหน้าในธุรกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิมากมายเกิดขึ้นไว้ใช้สร้างบารมี ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน จงทุกท่านทุกประการเทอญ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ขออนุญาตอ่านข้อความเล็กน้อยนะ โยมเมเมนะ โยมสุมาลีนะ โยมดาว โยมพรุ่งนี้ต้องดีกว่า หลายๆท่านที่เข้ามาอนุโมทนาบุญด้วยนะ ขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งมาเป็นกำลังใจ ถือว่าเป็นการทำทานออนไลน์ก็แล้วกันเนาะ ก็เป็นช่องทางใหม่ ก่อนกดก่อนส่งก็อธิษฐานให้ดีนะ ด้วยทรัพย์ที่เราหามาด้วยความยากลำบากนี้ สละฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา หลวงพี่ก็จะนำมาเป็นประโยชน์ในการเป็นอุปกรณ์เผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้ได้บุญกับหลวงพี่ทุกๆบุญเลยนะ และก็ฝากเชิญชวนทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาสวดมนต์กัน 1,500 กว่าท่าน พรุ่งนี้ยังมีเวลาตลอดพรรษายังมีเวลาชวนกันมา ชวนไปก็ได้บุญ ชวนมากเท่าไหร่ บุญก็ยิ่งเพิ่มพูนทับทวี ชวนทุกครั้งทุกที บริวารสมบัติก็พุบพับเกิดขึ้นรอบนวิมานของเราบนสวงสวรรค์ที่เราต้องกลับไป ก็ฝากไว้เนาะ ชวนกันมาสวดมนต์ ชวนกันมาทำความดี ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าสิ่งที่เราชวนไปเป็นเรื่องดีๆ เป็นความดี เป็นความสุขที่จะเกิดกับชีวิตของเขา และก็จะเกิดกับชีวิตของเรา วันนี้ก่อนนอนนึกถึงบุญซะหน่อย ให้ใจนิ่งๆ สบายๆ ให้ใจมันฟู ใจมันอิ่ม ใจมันเย็นซะหน่อย ค่อยเอนตัวลงนอนนะ อนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 1 ทุ่มครึ่ง วันนี้ขอให้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ พระรัตนตรัยคุ้มครองทุกๆท่านนะ ขอเจริญพร